อันซ้ำอันผาแดงไอ้ซ้ำอัน
ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้ใกล้อยู่ที่
นั่งไอ้ของอ้ายนั่นละ
ห้องอัดแล้วเรียบร้อยครับกับอาจารย์พรชัย สารบรรณครับ มื้อนี้พ่อบอกว่าพ่อสิเป็นไกด์ให้เองให้ลูกมีหน้าที่ร้องนำกลเอา
คือพอ บาปกรรมที่เราให้เมียหมดมองที่เราประนามให้เมียหมดมอง ความผิดอ้ายมีเป็นกองข้าเขาเอิ้นน้องวันทองสองใจ เนี่ยจังหวะจะแม่น จนเป็นตำนานตั้งแต่โบราณหอดคนรุ่นใหม่ คำว่าวันทองสองใจทำให้ใครๆเรียกขานเมียอาย รู้ตัวว่าผิด รู้ตัวว่าผิด ก็เมื่อชีวิตเมียถูกประหารเป็นน้ำบักสร้างหัวลาน ที่มันแต่งกล อุบาย ว่าอายคุณเพนแพ้ศึกสงครามถึงตาย เจ้าบ่ได้นอกใจอายคบชู้คู่ชายคืออายเข้าใจ ขอโทษได้ไหม อภัยได้บ่ วันทอง ที่อายเฮ็ดผิดต่อน้อง จากน้องไปมีเมียใหม่ อายเองเจ้าชู้ อายเองเป็นคนหลายใจ โทษเมียจนคนเว้าใส่ คือใดก็สายแล้วเรา คือพอบาปกรรมที่อายเคยทำให้เมียหม่นมอง ก้มหน้าน้ำตาเจืองนอง อายขอโทษวิญญาณเจ้า ชาติหน้าชาติใด อายขอตามไปพ่อน้องคือเก่า ชาตินี้อายผิดต่อเจ้า ชาติหน้าฮักเฮาให้เป็น นิ่งนิรันดร์
ซ้ำหม้องใดครับ
ขอโทษเนี่ยนะ
ฮุกแม่นบ่ครับโอเคครับ
ท่อนฮุกนะ
ครับผมโอเค
ครับพี่น้องครับนั่นคือบรรยากาศนะครับของนะครับการ เข้าห้องอัดวางไกด์ครับมื้อนี้บ่ทันได้อัดจริงนะครับทางห้องอัดก็ประสานมาว่าน่าจะประมาณ อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ครับ สิแล้วนะครับแต่ว่าสิแต่ว่าทางห้องอัดบอกว่าจะเร่งให้อยู่นะครับจะเร่งเพลงให้อยู่นะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่รอฟังนะครับฝากติดตามผลการผลงานนะครับของไก่แหน่เป็นซิงเกิลแรกครับพี่น้องฝากช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนนั่นก็คือผลงานเพลงนะครับขอโทษวันทองครับหลังจากที่ไก่อ่าลงไก่แล้วเรียบร้อย อาจารย์พรชัยลงไกให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็สิไก่ก็ได้ไปส่งอาจารย์อยู่สำนักงานขวัญใจเพชรโพนทองแล้ว ตอนนี้นะครับไก่ก็อยู่ที่ อุดรธานีนะครับ อยู่ที่ ยู ดี หรือตลาดรถไฟที่เขาเอิ้นกันนะครับมากินข้าวแล้วจั่งสิไปพักผ่อน นะครับมื้อนี้ เฮ็ดไก่เบิดมื้อแทบจะบ่มีเวลา จับโทรศัพท์เลยพี่น้องขอโทษขออภัยคันคลิปมันสั้นนะครับถือว่าเอาบรรยากาศน้อยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับพี่น้อง อย่าลืมเชียร์กันเด้อครับหนึ่งผลงานเพลงนะครับซิงเกิลแรกของไก่ก็คือขอโทษวันทองครับ